สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อยายแต้มพามื้อนี้พามาหาช้อปปิ้งจะมาเบิ่งว่ายายแต้มสิได้หยังนะจ๊ะ มาดูของช้อปปิ้งมาเบิ่งในร้านนี้นะจ๊ะ The Rain นะจ๊ะ นี่จ้ะใกล้สิฮาโลวีนแล้วนะจ๊ะเนาะฮาโลวีนนะจ๊ะเนาะ ใกล้แล้วนะจ๊ะ อยากได้ไปไว้บ้านจักตัวบ่พี่น้อง เอาไปวางไว้หัวมุมเนาะ แล้วก็เปิดไฟสลัวสลัว แล้วก็ย่างมาจะเอเนาะพี่น้องเอ้ยช็อกตายบ่พี่น้อง อุปกรณ์เขานะจ๊ะไว้สำหรับไปประดับประดาวันฮาโลวีนฮาโลวีนนะจ๊ะ ฮาโลวีนแต่เขาเขามักเว้าคำว่าฮาโลวีนนะจ๊ะเนาะมัน ลิ้นมันสิไปทางนี้มากกว่านะจ๊ะ ราคาก็พอสู้ได้อยู่จ้ะพี่น้อง ตัวละพันกว่านะจ๊ะคิดเป็นเงินไทยนะจ๊ะเนาะก็บ่ก็โอเคอยู่ค่ะ เพราะว่างานฝีมือเขานะจ๊ะ ล็อกนี่มุมนี่ก็เขาก็สิ เอาไว้สำหรับ ตกแต่งฮาโลวีนนะจ๊ะเนาะ เบิ่งนะจ๊ะ ยายมักหัวกะโหลกนะจ๊ะเนาะ มักหัวกะโหลกใหญ่ ผู้ใดอยากได้ไหนเรียกเอาเด้อจ้ะเด้อ ใกล้แล้วจ้ะใกล้แล้วสิ้นเดือนนี้บ่แม่นเด้อจ้ะฮาโลวีนนะจ๊ะเนาะสิ้นเดือนนี้นะจ๊ะเนาะ เห็นบ่จ้ะหัวกะโหลกใหญ่ ยายมักคือกันเด้อจ้ะ แต่ว่าจักสิแต่งไว้เฮ็ดหยังเนาะยายอยู่ชั้นเทิงเพี้ย บ้านยายอยู่ชั้นสองกับชั้นสามจ้ะ แล้วก็เปิดไว้สิแต่งแล้วนะจ๊ะเนาะ เอาไปห้อยไว้อั่น มุมซอก ห้องนะจ๊ะเนาะ มุมนี้ก็ เตรียมไว้ของ สำหรับไว้เป็นของขวัญนะจ๊ะเนาะยะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนี่เด้อจ้ะโคมไฟจ้ะเฮ็ดจากไม้ไผ่นะจ๊ะพี่น้อง ไอเดือดีๆนะจ๊ะนะผู้ใดอยู่บ้านเฮานะจ๊ะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดให้ไข่ซุ่มบ้านเฮานี่แหละจ้ะ มาดัดแปลงเป็นโคมไฟนะจ๊ะเนาะซุ่มหาปลานะจ๊ะ ยายมักมุม นี่ เขาเฮ็ดของนะฮักนะฮักนั่นเลยนะจ๊ะเนาะ เบิ่งอันนี้เด้อจ้ะยายมากมากเลยจ้ะยายอยากได้นี่ ยายบ่ค่อย นั่นปานใดนะจ๊ะ สามสิบสี่ปอนด์นะจ๊ะเนาะ ยายมักสไตล์นี้นะจ๊ะยายมักสไตล์นี้ พระพุทธรูปเฮาก็มีนะจ๊ะเนาะ เขาเฮ็ดไว้ถ้าโซ่นะพี่น้อง พยายามย่างหลบคนนะจ๊ะเนาะ เห็นบ่เดี๋ยวยายมักสไตล์แบบนี้เนาะพี่น้อง สไตล์อินเดีย เป็นสังกะสีนะจ๊ะเนาะเบิ่งท่าทางแล้วคือสิบ่แม่นทองเหลืองหรอกจ้ะเพราะว่ามันบ่แพงนะจ๊ะสิบเอ็ดปอนด์หนึ่งสิบสองปอนด์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ คิดว่าบ่แม่นทองเหลืองนะจ๊ะเนาะ รุ่นน้อยก็มีจ้ะเห็นบ่พี่น้องเฮ็ดลายฉลุนะจ๊ะ ถ้าซื้อไปเราไปพ่นสีเคลือบใหม่คือสิดีนะจ๊ะพี่น้องถ้าบ่เคลือบมันสิออก มันสิออกเป็นดำๆเขียวๆนะจ๊ะเนาะ นี่ไง อบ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 โอ้เฮ็ดดีขนาดนะยาย อันยายเคยเฮ็ดนะจ๊ะ แต่ยายอยากเฮ็ด ให้มันสวยๆงามๆแบบนี้นะจ๊ะยายมักเฮ็ด หมานี่ก็เฮ็ดจากไม้ไผ่เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ของประดับตกแต่งบ้านนะจ๊ะเนาะ อืมเห็นบ่พี่น้องงามบ่ โอ้ งามงามนะจ๊ะเบิ่งดูจ้ะ ยายละมักคักนะจ๊ะเนาะ เฮามาย่างเลาะเบิ่งไปเรื่อยเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งดูพี่น้อง นี่แต่แนว ยายมักนี่ แต่บ้านยายมันบ่มีหม้องไว้นะจ๊ะเนาะ ดอกไม้สวยๆจ้า ดอกกล้วยไม้พี่น้อง มนุษย์มานาเนาะจ้ะเนาะ ทางบ้านเฮาก็ว่าดอกไม้ทางต่างประเทศงามทางต่างประเทศก็บอกดอกว่าดอกไม้ทางบ้านเฮางามเนาะจ้ะ อ่าสิหมุนหมุนกล้องไว้จักหน่อยนะจ้ะเด้อบางที มันหลบบ่ทันคนนะจ๊ะเนาะ คนเขาเจ้า ที่ย่างมานะจ๊ะ บางคนเขาก็บ่ได้เห็นเฮานะจ๊ะ พามาเบิ่งของสวยๆงามๆนะจ๊ะเนาะ แม่มักเนาะจ้ะแบบนี้กระจักกระแจกดีนะจ๊ะ มาเบิ่งเอาเด้อผู้ใดที่ตกแต่งบ้านนะจ๊ะร้านนี้มีแต่ของงามๆอีหลีเด้อจ้ะยอมรับเบิ่งยายมาหา นี่ล่ะของที่ยายมาหานะจ๊ะเนาะคืออุปกรณ์ ตู้ปลายายเอามาหั่นยายมาซื้อหัวอาหารให้เอาหัวอาหารว่าซั่น อาหารให้ปลานะจ๊ะเนาะ ยายก็เลยมามาหาย่างเบิ่งของ เพราะว่าพวกยายขายตู้ปลาแต่ก่อนนะจ๊ะ มาเบิ่งราคาของนะจ๊ะแพงเลยจ้ะเด้อสำหรับตู้ปลานะจ๊ะเนาะ ก็จะของตกแต่งตู้ปลานะจ๊ะ มุมนี้นะจ๊ะเนาะ เอาไว้ให้ลูกปลามันหลีนะจ๊ะเนาะ นี่ละจ้าที่ยายมาเอานะจ๊ะเนาะนี่คืออาหารปลานะจ๊ะ ยายมาเอาอาหารปลานะจ๊ะ เราพามาเบิ่งล็อกนี่นะจ๊ะเนาะมาของตกแต่งในสวนนะจ๊ะอันซุมนี้ของตกแต่ง outdoor นะจ๊ะ ไว้ในสวนพวกอันซุมนี้พวกเฮ็ดน้ำพุนะจ๊ะเนาะ พวกน้ำพุน้ำตกนะจ๊ะแต่ว่าเขาบ่ได้เปิดน้ำนะจ๊ะเนาะ เขาบ่ได้เปิดน้ำ เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีบ่ค่อยมีผู้ใดมาซื้อคือว่าล่ะนะจ๊ะ ปกติเขาสิมีต้นไม้หยังขายเยอะแยะนะจ๊ะแต่ว่ารอบนี้บ่มีเลยนะจ๊ะเนาะ มีแต่ซุ้มพลาสติกนี่ล่ะจ้ะ พาย่างเบิ่งนะจ๊ะ นี่คือเป็นน้ำพุน้ำตกน้อยๆนะจ๊ะเนาะ เขาปิดสวิตช์ไฟไว้หมดนะจ๊ะ ปกติเขาสิเปิดไว้ถ้าช่วงมัน คึกคืนคนมาหลายนะจ๊ะเขาสิเปิดให้น้ำตกน้ำไหลนะจ๊ะ ก็ไอเดียดีๆนะจ๊ะถามว่ายายเฮ็ดเป็นบ่ยายเฮ็ดเป็นนะจ๊ะเพราะว่ายายพวกยายก็เฮ็ดขายคือกันนะจ๊ะเนาะ พวกยายก็เฮ็ดขายคือกันนะจ๊ะ ก็หันมาเบิ่งตู้ปลาคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง เห็นบ่ราคาตู้ปลาแพงแพงพี่น้อง พวกยายขายถูกๆนึงจ้ะแต่ว่ามันเป็นของมือสองแต่ว่าก็สภาพดีคือกันนี่ล่ะจ้ะ ตู้ใหม่ตั้งเจ็ดสิบแปดสิบพวกยายขายตู้ละสิบปอนด์นึง สิบปอนด์ยี่สิบปอนด์นึงนะจ๊ะเนาะ แพงขนาด